โอ้ ที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ ที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ ข้าขุดลงมาอยู่ดีๆ ข้าก็เจอที่นี่ รู้ว่ามันคือสวงสวรรค์กันนะ โอ้โห ของดีนั้นเลย โอ้โห นี่ นี่มันคือ นี่มันคืออะไรเนี่ยฮะ เขาเรียกมันว่าอะไร ใคร ใครรู้ช่วยบอกผมที ทำไมของมันดีจังเลย ฮะ ปักเลย ปักอะ อยาก อยากอยู่แถวนี้ตอนนี้ <laughs> รู้สึกว่าจะมีของดีเยอะอยู่ระดับหนึ่งเลยเนี่ย โอ้ ตรงนี้ก็มีต่อด้วย อืม ช่างเหอะ ยังไงเราก็เอา เอาของก่อน นี่ โกออกนะ แร่ทองซะด้วย เป็นไงล่ะ ให้น้ำท่วมข้างใน ความสุข อืม อันดับแรกเราก็ต้อง เอานี่ก่อนเลยนะ เชิงเทียน แล้วก็ขาดไม่ได้ครับ เช็คของ เฮ้ย รองเท้าปีก ระเบิด ดี เหล็ก ยา ยา ไฟ เรามีอยู่แล้ว silver เราก็มีอยู่แล้วนะ ไหนวะ เอ้า รู้สึกเหมือน silver จะไม่มีนะตอนนี้ อ๋อ เจอแล้ว อืม แล้วก็อย่างที่ขาดไม่ได้ครับ เราก็ต้องขุดไปใช้เหมือนกัน เอ้า คลังเต็ม เสียดายจังเลย ทิ้งไป ถ้วยเดี๋ยวค่อยคราฟใหม่ได้ โอ้ มาทีนี่เจอของดีเลยฮะ ไป ปักไฟหน่อย เฮ้ย นี่มัน ไม่พลาด ผมไม่พลาดสักชิ้นอะตอนเนี้ย แถวนี้นี่ของดีเต็ม ของดีเต็มไปหมดเลย ทิ้งไป อะไรไม่รู้ เฮ้ย ดูเหมือนจะสำคัญ ไอ้นี่ค่อยไปคราฟก็ได้ เออ เก็บทิ้ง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  ข้างนอกอะ ข้างนอกมันมีอะไรดี เออ มาถ่ายดูแค่นี้แหละ บาย